อันนี้ครอบครัวไก่งวง เราก็จะไม่ยุ่งกับพวกเป็ดพวกห่านเขาอยู่ครอบครัวเขาเนาะ สบายใจแล้วใช่ไหมมีมีเพื่อนแล้วเนาะ ดูเมียเยอะเลยมีเมียเยอะเลยเมียสี่คน มีมีเสียมีเสียสี่คน <laughs> มีเมียสี่คนเนาะ ฮะ ถ้าพึงถ้าพองขนนี่จะสวยครับผม ตัวเมียสี่ตัว ตัวผู้ตัวเดียวพอเอาอยู่เนาะ เนี่ยเนาะได้มาสี่คน <laughs> นั่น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 เขาจะพอง ถ้าเขาพองขนเขาจะสวยครับ คล้ายๆนกยูงนะ ไหนไหนทำใหม่ดิลูกทำใหม่ดิ ไก่งวงก็เลี้ยงง่ายเนาะเลี้ยงเลี้ยงง่ายกว่าไอ้ พวกเป็ดห่านเพราะว่าเขาหากินธรรมชาติได้ อืมเขาก็ไปอยู่ในในสวนของเขา อยู่เงียบๆครอบครัวเขา สบายใจแล้วเนาะ